ได้ ได้ตอนนี้เหลือแบงค์ร้อยต้อนรับเข้าสู่ช่องยิบวรวัฒน์นะฮะ EP นี้ครับผมมี challenge มาให้เล่นกันครับนี่ทุกคนเห็นไหมที่ผมถืออยู่นั่นก็คือเงินนะฮะเดี๋ยวผมนะครับจะเอาเงินนี้นะครับทั้งหมดมีแบงค์20นะครับแบงค์20นี้ประมาณ3ใบนะครับ แบงค์ร้อย2ใบแล้วก็แบงค์500แบงค์ใหญ่ที่สุดก็คือ1ใบแล้วก็แบงค์50 1ใบเดี๋ยวผมจะเอาไป แอบนะครับก็คือเนี่ยฮะ บริเวณนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เนี่ยฮะทีมงานทุกคน หานะครับถ้าเกิดว่าใครหาแบงค์ไหนได้ หาได้หมดเท่าไหร่ก็ คนนั้นก็เอาไปเลยครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าใคร ได้บ้างและใครไม่ได้นะฮะเดี๋ยวไปดูและเดี๋ยว ทุกคนต้องขึ้นไปแอบไปขึ้นไปด้านบนนู้นเพื่อที่จะแบบห้ามแอบดูผมตอนผมแอบไปนะ โอเคขึ้นไปครับขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบงค์500นะทุกคน แบงค์500ผมจะ ใส่ไว้แบบ อ่ะตรงนี้ทุกคน สีมันก้อนหินนี้มันเหมือนแบงค์500เดี๋ยวผมจะเอาแอบไว้ นี่ จะเอาก้อนหินนี้ ปิดทับเอาไว้ แล้วก็ก้อนหินทับอีก ทับอีก อ่ะ ได้ไหมทุกคน อ่ะนี่อย่างนี้ดีกว่าอ่ะจบ แบงค์500ผมแอบไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ ผมไปแอบอีก ผมไปแอบอีก ผมไปแอบอีกฮะ ผมไปแอบไว้ ตรงไหนดี โอเค เดี๋ยวผมจะแอบไว้แถวนี้ เดี๋ยวผมจะแอบไว้แถวนี้ ได้ไหม โอเค ตรงนี้ผมจะแอบแบงค์50เอาไว้นะฮะ ผมจะซ่อนแบงค์50เอาไว้ อ่ะ นี่นะฮะ อยู่ตรงนี้เลย แบงค์50จะอยู่ตรงนี้ ไม้ไผ่อันนี้ โอเค เดี๋ยวผม
เดี๋ยว พอพวกเราหาเงินได้นะคะ เดี๋ยวพวกเราจะ ชิ่งหนีกันเลย ปล่อยให้คุณยุวรสอยู่คนเดียวนะคะ ทุกคนได้เงินแล้ววิ่งเลยนะเดี๋ยวนะ วิ่งไป <laughs> วิ่งกลับบ้านเลยนะเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะไปแอบอีก ฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นบ้าง ตัวนี้แบงค์ร้อย นะครับแบงค์ร้อยผมจะเอามาแอบ ไว้ ตรงนี้ก็ได้ อ่ะแบงค์ร้อย โชว์ไว้เลย <laughs> นี่แบงค์ร้อยนะฮะเห็นชัดๆกันไปเลย อ่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นแบงค์20แบงค์20ผมจะ ใส่ไว้ตรงนี้ แบงค์20ใบหนึ่ง ตรงนี้ดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวมันง่ายไป อ่ะตรงนี้ได้กัน เพราะว่าไม่มีใครเห็นหรอก <laughs> ประมาณเกินไปโอเค แล้วก็ ตรงไหนอีกอ่ะ มาฝั่งนี้ครับ แบงค์ร้อย
นั่งทำอะไรกันครับเนี่ย
แบงค์ร้อย <coughs> ทีนี้นะครับ แบงค์ร้อยนะ โอเค ตรงนี้เลย แบงค์ร้อยอ่ะผมให้เห็นต้นทั่วเลย แล้วก็ แบงค์20ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะอยู่ในนี้นะครับ2ใบโอเคทีนี้นะครับผมจะให้ทุกคน พวกเขานะครับมาหากันทุกคนเดี๋ยวแบงค์500เดี๋ยวผมจะแอบไว้ในกระเป๋ากางเกงผมดีกว่านะฮะ โอเค โอเคทุกคน มาหาได้แล้ว
ไปหาได้แล้วส่งสัญญาณแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปนะครับ แต่ละคนมาหานะครับ มาดูกัน ดาดาขุดหาแล้วครับ <laughs> ถ้าเป็นหูนี่ฉกแล้วนะครับ ถ้าเป็นหูนี่ฉกแล้วนะตอนนี้ เนี่ยบริเวณนี้เลยครับ หาดู <laughs> อย่างน้อยถึงเรา <laughs> มีไหม <laughs> ถ้าเป็นหูนี่ฉกแล้ว เจอยังถ้าใครเจอบอกด้วยเจอตรงไหน เจอตรงไหน ไหน อ้าวคนนี้ละได้กี่ใบ
2 ใบ
2 ใบ40 บาท <laughs> ตรงไหน อ้าวเจอแล้วเหรอ กี่ใบ กี่บาท20 บาท20 บาท โอเค แบงค์500นะครับจะอยู่ใกล้ๆใครแถวๆนี้ด้วยนะครับ อยู่ใกล้ๆมากครับใกล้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 กับทุกคนมากๆนะครับ ตอนนี้ แบงค์20นะครับ3ใบนะครับได้ไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือแบงค์ร้อย ครับ มีใบร้อย แบงค์ร้อยแบงค์50แบงค์500ด้วย
ใบหน่อยครับใบหน่อย
<laughs>
ใบหน่อยครับ
ยังกับไม้ไผ่ <laughs> ถ้าเป็นหูนี่ฉกแน่เลยครับ เยอะ
เจอแล้ว
ฮะเจอตรงไหน
ตรงนี้
ได้แล้วใบอะไร
50
50นับเจอแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งอ่อนไปอะไรอยู่ในกระเป๋า
กระเป๋าไหน
หนูเห็น
ตอนไหน
ตั้งแต่แรกเลย
ไหนไหน ไหน
เนี่ย
น่าได้ น่าได้ตอนนี้เหลือแบงค์ร้อย ตอนนี้เหลือแบงค์ร้อยแบงค์500แจ็คพอตนาดาได้ไปแล้วนะ ตอนนี้เหลือแบงค์ร้อยนี่ถ้าเป็นหูนี่ฉกแล้ว
ไม่ได้สักบาทเลยครับ
เอาบอกได้แค่นี้ว่าอยู่ในพุ่มไม้ <laughs> มีเจอแล้ว <laughs> อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ครับตรงนี้
เจอแล้วโอเค เอาเจอแล้วเจอแล้วใครเจออยู่ตรงไหน เจอแล้วนุ้ยโอเค ไหนใครได้กี่บาท
100 บาท
100 บาท วันละ
140
140
20 บาท
แล้ว 500อ่ะ นี่
500
ได้กี่บาท
500นี้หันไปเห็นพอดี
อ๋อ
แต่ว่าเขาทำแบบนี้
<laughs> อ้าว สอนได้กี่บาท
ไม่เล่นละ
<laughs> ไม่ได้สักบาทโอเคนะครับ
เอาแบ่งไง
<laughs> น่าสงสารแบ่งไหมแบ่งไหม
เอาแบ่งไง
<laughs> แบ่งให้
แบ่งไง
นุ่มแบ่งให้50 <laughs> โอเค นี่ก็จบลงไปนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องยิบพลวัฒน์ด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย ได้แล้วค่ะ500เดี๋ยวไปกินบุฟเฟ่